สวัสดีเป็นทางการด้วยนะครับ วันนี้จะมา ออกกำลังกายในส่วนของ jerk นะครับ วันแรกวันจันทร์ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อน ว่าเราจะซ้อมมีอะไรบ้างนะครับ เราเก็บของนิดนึง ของที่เราจะใช้ ในกระเป๋า แมกนีเซียม ผมรู้ คิดว่าผมลืมอะไรไปบ้าง ยานวด หายไปไหนไม่รู้ ไม่งั้นก็อยู่บ้าน อันนี้ผ้าพันข้อมือครับผม ที่ต้องใช้นะ สมุดจดโน้ตว่าเราต้องเล่นอะไร ผ้าเช็ดอุปกรณ์ นะครับ วันนี้ในตารางเวทของเรามี back jerk 3 ครั้งคูณ 8 เซต ส่วนน้ำหนัก 50% back squat leg press leg curl leg extension แล้วก็ kick right มีเพียงเท่านี้นะครับของวันนี้ที่จะเล่นกัน แล้วทีนี้เรามาจดน้ำหนักดูว่าเราเล่นเท่าไหร่เท่าไหร่
เอาละครับ วันนี้ก็มาเล่นในส่วนของยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนนะครับในลำดับแรกเราจะยืดโดยการ shoulder press ดันดันดันไปก่อน
จะอ้วนมากเลย
jerk ไว้ อีกข้างหนึ่ง jerk อีกโอเค ย่อตรงๆนะครับ เวลา jerk ดูที่ท่าง่ายๆ คือย่อตรงลงตรงนะครับ ถีบขึ้นแล้วก็ ถีบแล้วก็เตะขึ้นไปครับ อันนี้เพิ่มน้ำหนักมาเป็นทั้งหมด 70 กิโลกรัมนะครับ ตอนนี้ผมทำทั้งหมด 3 ครั้ง 8 เซตนะครับ ในส่วนของท่า jerk ย่อตรงๆครับ ตอนนี้เป็นน้ำหนัก 100 กิโลแล้วครับ อัปเดตขึ้นมา ผมจะเล่นที่ 100 กิโล โอ้โห พุงใหญ่จังเลย ไม่น่าจะคิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้ ต่อไปครับผม ตอนนี้กำลังลดน้ำหนักอยู่นะครับ เพราะว่าอยู่ในช่วงของแบบ น้ำหนักเยอะแล้วก็ต้องควรที่จะลดลงมาแล้ว เพราะว่าอ้วนเรียบร้อยแล้วนะครับ jerk ไป 3 ที โอเค รู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างที่จะหนักพอสมควร ลำดับต่อไปเราจะมาเป็น back squat นะครับ 2 แล้ว 3 ตรงนี้จะเป็นแบบไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ครับ ประมาณ 50% นะครับ ในส่วนที่ squat อยู่นี้ก็คือให้ลำตัวตรงนะครับ อันนี้คือดูด้านหน้าคือจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ พุงยืดนิดนึงนะครับ ก็คือให้ลำตัวตรงนั่งลงตรงๆนะ เวลาขึ้นแล้วก็หายใจออกลงหายใจเข้าครับเห็นไหม ขึ้นเราก็จะออกหายใจออกมาเห็นไหมก็เหมือนเปล่งเสียงออกมาครับ ในส่วนนี้ทำให้เร็วๆดูสิว่ามันจะเป็นยังไง เวลาลงให้อย่าให้หัวเข่ามันเลยปลายเท้านะครับ มันจะเจ็บหัวเข่าได้ในอนาคตนะครับ สำหรับการฝึกก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ